ใหญ่เลยยิ่งทำชั่วหนักก็ไปใหญ่แล้วก็โอ้โอ้โอ้เราชิงให้อภัยแล้วก็โอ้โอ้โอ้เราขอโทษขอโทษเราพลาดเราทำไม่ดีกับคุณมาเราพลาดเราขอโทษ เราขอโทษในใจเราก็ได้เพราะไปขอโทษต่อหน้าคุณแล้วคุณก็ไม่ให้อภัยเราซัดเราอีกหรือคุณตายไปก่อนแล้วก็แล้วไปเราก็ไม่ต้องไปขอโทษหรอกเราขอโทษในใจเราแล้วก็ทำความดีขึ้นมาชดเชยก็ได้ทำความดีขึ้นมานี่แหละละลายวิบากบาปของเราหรือถ้าไปขอโทษได้นะ ขอขมาลาโทษต่างๆได้ขออภัยได้แล้วเขาก็ เกิดสิ่งดีๆต่อกันเราก็ทำ ถ้าขออภัยแล้วเกิดสิ่งดีๆต่อกันเราก็ทำแต่ถ้าขออภัยแล้วเกิดสิ่งเลวร้ายขึ้นอย่าไปทำก็อภัยในใจเราแล้วก็ทำความดีซะ นะครับอันนี้นะนี่คือเรื่องวิบากกรรมนะครับที่อธิบายให้ได้ชัดขึ้นนะไม่เช่นนั้นบางท่านจะกังวลใจเรื่องนั้นเรื่องนี้หลายเหลี่ยมหลายมุมนะครับบางท่านเนี่ยโอ้โหพอฟังเรื่องนี้โอ้โหโล่งหัวเลยโอ้ยรู้แล้วรู้แล้วจะทำยังไงทำความดีมากๆนี่เอง ทำความดีมากๆนี่เองนะจบเลยแล้วไม่ต้องไปทำสิ่งที่ไม่ดีต่อใครอีกเราทำความดีอย่างเดียวจบเลยบางท่านเคยไปทำไม่ดีมาก็มีนะโอ้เจ็บ เจ็บช้ำน้ำใจเราไปทำไม่ดีมาแล้วมัน แม่ไม่น่าไปทำเลยแม่ไม่น่าไปทำเลยแม่ไม่น่าไปทำเลย โอ้พอมาฟังเข้าใจเนี่ยโอ้เราจะไปทับถมตนทำไมเนาะยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวงยินดีในธรรมคือรู้ว่ามันไม่ดีก็เลิกทำนะยินดีที่จะได้เลิกทำยินดีที่จะได้ทำความดีแล้วก็ยินดีเท่านั้นเองยินดีที่รู้ว่ามันไม่ดียินดีจะได้เลิกทำยินดีที่จะได้ทำความดีนั่นก็เป็นความสุขในชีวิตของเรานะ โอเคนะครับนี่คือในเรื่องของกรรมและผลของกรรมนะท่านจะได้ชัดขึ้น อ้าวคราวนี้เรามาวิเคราะห์ว่าแล้วโรคมันตกลงว่าโรคมันเกิดอย่างไรมันหายอย่างไรก็จะได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่ออธิบายเรื่องกรรมมาแล้ว เรามาดูการเกิดการหายของโรคอีกครั้งหนึ่ง นะครับทีนี้มันโยง